ส่องดวงเมืองปลายปี 2564 เศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะดีขึ้น หลังเปิดประเทศกลับกลายเป็นท่าดีทีเหลวดำดิ่งเหวอีกครั้ง โควิดโรคร้ายจะกลับมากลายพันธุ์ระบาดหนัก ส่งท้ายอีกระลอกใหญ่ ในขณะที่ผู้คนเริ่มประมาท การเมืองไทยถึงจุดตกต่ำสุดขีด รัฐบาลทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมด ก่อนที่จะกลับมาเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นในช่วงต้นปีหน้า ภัยพิบัติทางน้ำจะรุนแรง และซ้ำซากยาวนาน ซ้ำเติมการดำรงชีวิตของประชาชนคนไทย ลุงยามสามตา ด้วยอิทธิพลของพระราหูที่สถิตอยู่ในภพการเงินของดวงเมือง ส่งผลทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยที่ดูเหมือนจะดีขึ้น หลังเปิดประเทศในช่วงเดือนกันยายนกับท่าดีทีเหลวในช่วงเดือนพฤศจิกายน หุ้นจะตกหนัก ทองจะด้อยค่า เหตุการณ์นี้จะเริ่มตั้งแต่ประมาณเดือนตุลาคมเป็นต้นไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบุญเก่าเมืองไทยยังมีมาก ยังดีที่เราผ่านจุดที่แย่สุดไปแล้ว คนไทยมีภูมิคุ้มกันในเรื่องของเศรษฐกิจมากขึ้น ดีกว่าหลายๆประเทศในโลก ความพร้อมที่จะรับมือในภาคเอกชน ความตื่นตัวของภาครัฐทำให้การรับมือเศรษฐกิจที่ตกต่ำและเงินเฟ้อจะทำได้ดีในระดับหนึ่ง อย่างน้อยช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคม ก็จะสามารถประคองสถานการณ์ไปได้ จนกว่าเราจะผ่านความยากลำบากนี้ไปได้ และในช่วงกลางปี 65 เศรษฐกิจไทยจะกลับมาฟื้นตัวได้อย่างมั่นคงมากขึ้นต่อไป เรื่องโรคระบาดโควิด -19 ในประเทศไทยช่วงปลายปี 64 เนื่องด้วยดาวมฤตยูยังโคจรอยู่ในราศีเมษอันเป็นลัคนาแก่ดวงเมือง ส่งผลเรื้อรังเกี่ยวกับโรคระบาด โรคโควิด -19 ยังคงพัฒนากลายพันธุ์กลายเป็นสายพันธุ์ที่มีความอันตรายร้ายแรงมากขึ้น พวกมันจะกลับมาระบาดหนักส่งท้ายปีอีกระลอกใหญ่ ในขณะที่ผู้คนเริ่มประมาทและไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับความอันตรายในครั้งนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่จะเจ็บป่วยล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่การมาของโควิด -19 ในครั้งนี้ รัฐบาลไทยไม่ได้นิ่งนอนใจเหมือนช่วงต้นปีที่ผ่านมา ด้วยประสบการณ์อันเลวร้ายในอดีต ประเทศไทยจะมีการบริหารจัดการในเรื่องของวัคซีน และระบบสาธารณสุขได้อย่างชาญฉลาดมากขึ้น จนอาจจะเป็นที่ชื่นชมของนานาชาติได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงต้นปี 2565 เรื่องการเมืองของประเทศไทยในช่วงปลายปี 2564 เนื่องด้วยพระอาทิตย์โคจรตกน้ำในภพมรณะแก่ดวงเมือง ดังนั้นตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายน จนถึงต้นเดือนธันวาคม การเมืองไทยจะถึงจุดตกต่ำสุดขีด ในช่วงเดือนพฤศจิกายน รัฐบาลนั้นจะทำอะไรก็ดูผิดพลาดเลวร้ายไปเสียหมด แถมยังเกิดความขัดแย้งร้าวลึกในรัฐบาลซ้ำอีก นักการเมืองถูกอำนาจเผด็จการผู้นำควบคุม จนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ประชาชนผู้เห็นต่างเริ่มถูกกวาดล้างเป็นอย่างหนัก ในช่วงนี้รัฐบาลควรต้องระวังมือที่3ทำการก่อการร้ายซ้ำเติมสถานการณ์ความขัดแย้งให้ดูรุนแรงมากยิ่งขึ้นด้วย ภาพลักษณ์นักการเมืองตำรวจทหารตกต่ำติดดิน แต่ก็ยังดีที่ทุกภาคส่วนของคนไทยช่วยกันผลักดันให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สำเร็จได้ในบางส่วน ในช่วงพฤศจิกายนปี 2564 อาจมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของรัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรี รัฐบาลอาจมีการปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานให้เข้าตาประชาชนมากขึ้น และส่งผลให้ประชาชนก่อเกิดความหวังในเรื่องของการเมืองที่ดีขึ้น และอาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ส่งผลให้การเมืองของประเทศไทยเริ่มเข้าที่เข้าทางและมีแนวโน้มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในปี 2565 เรื่องภัยพิบัติจากธรรมชาติ เนื่องจากปีนี้ชุดดาวธาตุน้ำและธาตุลมอันเป็นสัญลักษณ์ของภัยพิบัติทางน้ำได้ทำการรวมตัวกันไปหมดสิ้นแล้วในช่วงเดือนสิงหากันยา ส่งผลดีทำให้ภัยพิบัติทางน้ำจะไม่ได้รุนแรงหรือไม่ได้รุนแรงเท่ากับปี 2554 แต่ถึงกระนั้นน้ำก็ยังคงจะท่วมซ้ำซากเป็นระยะระยะตลอดทั้งปี 2564 โดยเฉพาะทางฝั่งภาคตะวันออกของไทย น้ำท่วมครั้งนี้จะหนักที่สุดในช่วงเดือนกันยายนและต้นเดือนตุลาคม ซ้ำเติมประชาชนที่ยากลำบากจากพิษเศรษฐกิจและพิษโรคระบาด ทำให้ประชาชนใช้ชีวิตได้ลำบากยากเย็นมากขึ้น และสิ่งที่ต้องระวังในช่วงปลายปี 2564 อีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือเรื่องของสึนามิที่อาจจะกลับมาอีกครั้ง เพราะแผ่นดินไหวใต้ทะเลทางภาคใต้ของไทย ส่งผลให้เกิดสึนามิได้ แต่จะไม่รุนแรงเท่ากับสึนามิปี 2547 บทสรุปดวงของประเทศไทยปลายปี 2564 ไม่ว่าเหตุการณ์ในโลกปี 2564 นี้จะเลวร้ายเพียงใดก็ตาม จะมีโรคระบาดร้ายแรง มีสงครามครั้งใหญ่ ภัยพิบัติธรรมชาติรุนแรงทั่วโลก แต่ดวงเมืองไทยนั้นได้ถูกวางดวงดาวไว้ให้ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ คนไทยจะผ่านช่วงเวลาอันวิกฤต และกิริยุคสุดแสนสาหัสนี้ไปได้อย่างไม่ต้องสงสัย เพราะเมืองไทยได้ผ่านพ้นช่วงเวลาอันเลวร้ายที่สุดในรอบหลายร้อยปีมาแล้ว ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทุกคนโชคดีมีชัย ขอขอบคุณดวงไลแอปดูดวงออนไลน์ผ่านมือถือ กับหมอดูตัวจริงเสียงจริง ไม่ต้องมาเสียเงินเสียเวลากับการเดินทาง คัดแต่หมอดูแม่นๆมาให้บริการ ในราคากลางที่ถูกกำหนด จากการให้คะแนนของลูกค้าเอง ปลอดภัย สบายใจ ไร้มิจฉาชีพโว้ย ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจดีๆให้พวกเราด้วยนะครับ คิดจะหาคู่ คิดถึงแอปพลิเคชัน คู่อัพ หาคู่จริงจัง หาแฟนจริงใจ จากดวงสมพงษ์ เหงาเหงาคิดจะหาเพื่อนคุยเล่น คิดถึงแอปพลิเคชันแชทแชททอล์กเพื่อนกินหายาก เพื่อนตายหาง่าย